เป็นเบาหวานแล้วเกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจคะครูหลินแหมโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่บอกว่านะคะอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็สูงอยู่นะคะอยู่ๆเนี่ยเล่นฟุตบอลนะคะ เป็นยังไงคะเป็นลมล้มตึบนะคะหัวใจวายนะคะพอซักประวัติไปซักประวัติมานะคะพบว่ามีเบาหวานร่วมด้วยค่ะการที่เรามีเบาหวานร่วมด้วยนะคะทำให้ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่ง การเป็นโรคสมองนะคะหรือว่าโรคไตนะคะ ถ้ามีโรคเบาหวานร่วมด้วยค่ะอัตราการเกิดโรคเหล่านี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ เส้นเลือดนะคะหรือว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญสำคัญของร่างกายค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน คุณก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วก็การเป็นโรคหัวใจเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องระวังตลอดเวลาเลยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาก็มีออกโทรศัพท์มานะคะหรือว่า นาฬิกามานะที่ให้ช่วยดูซิว่าอัตราการเต้นของชีพจรเป็นยังไงอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าตอนนี้หัวใจกำลังทำงานปกติดีอยู่หรือเปล่านะคะคนที่เป็นโรคเบาหวานก็อย่าลืมดูแลรักษาหัวใจตรวจหัวใจ ประจำปีด้วยนะคะพร้อมๆกับตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีค่ะเพื่อให้เรานะคะ ปราศจาก โรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคไตค่ะ